ถึงประเทศข้างบ้าน คุณว่าคุณเป็นคนนิสัยใช้ได้ไหม คุณลองอ่านตามนี้นะมาเรียนมวยที่ไทยเสร็จแล้วเอาไปต่อยแล้วบอกเป็นมวยเกมชื่อกุนขแมร์ เข้ามาอยู่เมืองไทย ได้เรียนรู้การทำอาหารไทยขนมไทย เสร็จแล้วกลับไปทำขายแล้วบอกว่าเป็นอาหารเคมขนมเคมเข้ามาเรียนทำหัวโขนในเมืองไทย มาเรียนนาฏศิลป์จากไทยกลับไปแล้วเอาไปใช้ที่บ้าน เอาไปทำที่บ้านแล้วบอกว่าเป็นหัวโขนเคมเป็นนาฏศิลป์เคมมาซื้อหนังสือวรรณคดีไทย ข้ามกลับไปแปลเป็นภาษาเขมรแล้วก็บอกว่าเป็นวรรณคดีเคม โอ้มาซื้อชุดไทย เครื่องประดับหัวโขนมาจากไทยพอกลับถึงบ้านเอาไปใช้บอกว่าเป็นชุดเคม เครื่องประดับเคม หัวโขนเคม มาเห็นปราสาทวัดในไทย แล้วก็ชี้บอกว่าปราสาทเคม วัดเคม เห็นคนไทยเล่นปราดลำดับก็เอาไปจัดบ้านแล้วบอกว่าสงกรานต์มาจากเคม เห็นเพลงไหนไพเราะถูกหูก็เอาไปเปลี่ยนเนื้อร้องใหม่ แล้วก็บอกว่าเพลงเคม เห็นคนไทยดังมีชื่อเสียงระดับโลกที่อยู่จังหวัดใกล้ชายแดนหน่อย ก็บอกว่านี่คือคนเคมแล้วก็ไปบอกว่าแหล่งที่มาที่ตัวเองไปแอบอ้างเอามานั้นเป็นโจรลักขโมยเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเราทั้งที่ไทยก็อยู่ดีๆมีลูกค้ามาขายสินค้าให้ มีวัฒนธรรมไหนก็แสดงออกแบบนั้น คนไทยคิดคนไทยทำคนไทยพัฒนาแต่จู่ๆมาบอกว่าเป็นของตัวเองทุกอย่าง ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆในการสร้างสรรค์พัฒนาเลยแม้แต่นิดเดียว คุณคิดว่าคุณเป็นคนใช้ได้ไหม นิสัยแบบนี้คุณคิดว่าชาวโลกเขายอมรับได้ไหม แค่คนไทยดักนิสัยเสียของพวกคุณ ลองแอบอ้างของพวกคุณ นิดนิดหน่อยหน่อยพวกคุณก็ติดยิ่งมาใส่เดือนโดนขี้เท่าซะอีก
คิดเห็นอย่างไร ก็แสดงความเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ หรือช่องนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ